การดูแลสุขภาพดวงตานะคะ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เรามีการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ยิ่งเด็กปัจจุบันนี้มีการใช้งานดวงตาไม่น้อยกว่าผู้ใหญ่เลย เพราะว่าเริ่มตั้งแต่โตขึ้นมาเนี่ยก็โตมาด้วยทีวีแล้วนะคะ ก็จะมีการดูโทรทัศน์ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ iPad นะคะแต่เกือบตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้หลากสีเนี่ยมีความจำเป็นมากโดยเฉพาะในวัยเด็กนะคะ ยิ่งถ้าเด็กเนี่ยไม่ยอมกินผักผลไม้เนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของภาวะเรื่องของสายตาที่มันเสื่อมก่อนวัยได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องหาทางให้ลูกเนี่ยรับประทานผักผลไม้หลากสีนะคะ ค่ะสารอาหารที่บำรุงสายตานะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็มีลูทีน ซีแซนทีน ไลโคปีนนะคะ หรือกลุ่มเบต้าแคโรทีนต่างๆ พวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ ฟื้นฟูชะลอการเสื่อมของสายตา ซึ่งสามารถพบได้ในผักผลไม้หลากสี เช่น แครอท ฟักทอง บิลเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะคะ หรือว่าพวกกลุ่มฟักข้าวนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเลือกสรรสิ่งเหล่านี้ให้ลูกทานนะคะ อาจจะยังมีพวกผักใบเขียวด้วย เช่นบรอกโคลี หรือว่าผักคะน้าผักบุ้งต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมให้ลูกได้รับประทานสารอาหารเหล่านี้นะคะ
ปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เรามีอยู่ในสังคมทุกวันนี้ นั่นคือผู้คนเริ่มมีอายุมากขึ้น ดวงตามีแนวโน้มจะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ การมองเห็นคือหนึ่งในประสาทสัมผัสที่ขาดไปไม่ได้ แต่ก็เสื่อมถอยตามความชราที่เพิ่มมากขึ้น ผมเองก็เพิ่งเข้าสู่วัย 40 ปี ผมก็เริ่มสังเกตว่าดวงตาของผมมีผลกระทบแล้ว พวกเราจำเป็นต้องบำรุงสายตาให้มาก เท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งเรามักจะลืมนึกถึงเรื่องนี้ การบำรุงดวงตานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยสารอาหารสำคัญที่เข้าไปบำรุงได้อย่างถูกจุด ด้วยสารอาหารบางชนิด คือสารสกัดจากบิลเบอรี่ เบต้าแคโรทีน สารลูทีน สารอาหารที่กล่าวมานี้ได้ถูกพิสูจน์เป็นระยะเวลานานในทางวิทยาศาสตร์ ว่ามีผลช่วยบำรุงดวงตาและการมองเห็น สารอาหารทั้งหมดนี้เมื่อผสมเข้ากับเทคโนโลยีสารอาหารเสริมแบบเจล จะเกิดสารอาหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะบำรุงและดูแลสุขภาพดวงตา การใส่สารอาหารบำรุงสายตาหลายชนิดทำให้สามารถดูดซึมได้ในคราวเดียว เข้าไปบำรุงดวงตาของคุณ เข้าไปถึงเซลล์ที่ต้องการการบำรุง เซลล์รูปแท่ง เซลล์รูปกรวย จอประสาทตา ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างประณีตที่สุด ด้วยสารอาหารที่เหมาะสมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ VIS ทุกปัญหาเรื่องการมองเห็นบำรุงด้วยเจลพลัส VIS นะครับ